สวัสดีทุกท่านด้วยครับท่านกำลังชม IMR CASTING อยู่ผม IMR Pro Casting เด้ วันนี้ก็จะมาสอนการโหลดเกม WarZ นะครับผมที่ทุกคนอยากเล่นกันนะฮะ เกม WarZ นั่นเป็นเกมใน Survival Zombie นะครับที่ได้คะแนนใน Steam น้อยมากๆครับจึงไม่มีขายใน Steam นะตอนนี้นะครับผม จึงเปิดเป็นของเถื่อนแทนนะครับผมซึ่งผมก็สนใจมากๆเลย นะฮะคือโหลดได้2ช่องทางโหลดแบบ One to Up กับโหลดแบบ อัปโหลดไทยนะครับผมนี่คือเว็บไซต์ของ Electro ของเขานะครับผมซึ่งมีทั้งเกม DayZ และ WarZ ซึ่ง DayZ นั้นก็ใครอยากเล่นก็ไปได้เลยครับแต่ผมยังไม่บอกตอนนี้นะครับผมจะบอกเกี่ยวกับ WarZ ก่อนนะครับ ส่วน WarZ นี้ก็คือเป็นเกม ที่ต้องใช้เรียกว่าอะไรอะ ความเอาตัวรอดสูงเพราะเซิร์ฟนี้แม่งเทปทูเยอะนะต้องระวังนิดนึงครับก็ขอบคุณแอดมินนะครับผม ก็มาบอกถึงตรงนี้เลยว่าผมจะช่วยแอดมินนะครับผมไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์อะไรนะครับผมส่วน serial number นะครับใส่ตอนไหนใส่ตอนที่จะมี เมื่อคุณโหลดตัวเกมเสร็จแตกไฟล์เสร็จแล้วคุณจะได้ไฟล์ชื่อว่า Electro C นะครับผมแล้วก็คุณต้องเข้าไปเช็คไฟล์การ์ดว่ามีการ์ดตัวนี้หรือเปล่านะฮะถ้าไม่มีให้คุณติดตั้งซะนะครับผม เสร็จแล้วถ้ามีตัวการ์ดปุ๊บให้คุณเข้าไปที่ Electro C Launcher นะครับผมมันจะให้ใส่ serial number นะฮะให้คุณใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ XXX เนี่ย ใช้ในการสมัครเกมครับ เสร็จแล้วนะครับมีระบบเติมเงินนะเพื่อซื้อปืนซื้ออาหารซื้ออะไรต่างๆเกาะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอะไรต่างๆนะครับผม ส่วนผู้เล่นใหม่ก็ควรระวังหน่อยเช่นผมเนี้ย แม่ง อาจเข้าไปโดนยิงตายได้นะครับผมแล้วก็เกมทุกเกมคือต้องมีกฎ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ห้ามทำเลยเด็ดขาดคือห้ามปีนต้นไม้นะครับผมเพราะเราอาจตกมาตายได้นะครับ หรือห้าม bug เข้ากำแพงเข้าหินอะไรเงี้ยเพราะจุด bug ของ WarZ จะเยอะมากๆนะฮะ ห้ามใช้โปรแกรมโกงเกมทุกชนิดนะครับผม แล้วก็ห้ามโกงด้วยโปรแกรม CE นะครับผมไปเพราะเป็นไง ไอโปรแกรมเนี่ย Chat Energy เนี่ยโกงได้ทั้งเงินทั้งปืนทั้งกระสุนนะครับไม่ควรเลย แล้วก็ห้ามพูดจาดูหมิ่นหรือเจตนาดูหมิ่นผู้อื่นนะครับผม ห้ามลงสื่อลามกอนาจารใน ทุกชนิดนะครับเช่นพวกเว็บนั่นแหละแถวๆที่คุณรู้จักกันนะ แล้วห้ามค้าขายใดๆในกลุ่มครับพบเห็นโดน ค้าขายพวก ซื้อปืน50 ทูอะไรเงี้ยไม่ได้แอดมิน2มาตรฐานจบไหมแอดมินขายได้คนเดียวเว้ย แล้วห้ามพาดพิงหรือห้ามด่าบุพการีพ่อแม่หรือครูญาติต่างๆนะผม ก็คือ สิ่งนั้นสูงๆแล้วไม่ควรไปว่าครับ มันสูงเหนือหัวเราไปครับ เอาแค่ต่ำๆเอาก็พอครับ เล่นได้แค่เล่นอยู่แค่ฝูงเพื่อนไม่ควรเล่นถึงท่านทั้งหลายนะครับผม ส่วนการห้ามล้อเลียนแอดมินนั่นคือห้ามด่าแอดมินเพราะว่า แอดมินไม่เปิดเซิร์ฟช้าที่ผ่านแล้วอะไรประมาณนี้ ไม่ควรด่าเพราะแอดมินเป็นคนช่วยดูแลเราอะไรเงี้ยแอดมินเดินมาฆ่า ก็แอดมินก็ ทำได้ทุกอย่างครับเขาเป็นแอดมินนะผมเดินมาฆ่าอาจจะเช็คว่าคนมีโปรเอามาตักหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผม ส่วนห้ามปลอมแอดมินหรือ staff นะครับคือ ไอ้พวกที่ปลอมผมว่าควรลบล้างไปดีกว่าว่า ปลอมเป็นเอ้น้องน้องอะไรวะ บัตรทูหน่อยไหมอะไรเงี้ย ทูขอรหัสสิเดี๋ยวพี่เติมให้ถ้าน้องยิงอะไรยิงคนนั้นตายอะไรเงี้ยแบบหลอกอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็การโพสเกม อื่นนอกจาก เซิร์ฟนี้ไม่ควรเลยกว่าครับเพราะว่าให้เกียรติกับเซิร์ฟเขาบ้างนะครับผมห้ามพูดจาหยาบคายครับนี่คือเด็กไทยต้องทำครับแล้วก็ห้ามใช้ชื่อไทยถ้าใช้ชื่อไทยแบนนะเพราะว่า ชื่อไทย เพราะเด็กไทยผมเห็นว่าไปเกรียนในเซิร์ฟฝรั่งที่ผมไปเล่นมาใน ID แท้นะไปเล่นแล้วไปเกรียนเซิร์ฟเขาโดยใช้ชื่อไทยครับผมจึงฝรั่งคือบล็อกชื่อไทยไปเลยอะแบบ ทำให้คนไทยเสียชื่อเกมเมอร์ไทยเสียชื่อมากๆเลย ให้คุณคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับผมไม่ควรใช้ชื่อไทยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็การบั๊กที่ไม่สามารถฆ่าได้คือนะครับยอดเสายอดโบสถ์หรือเสาอากาศป้ายโฆษณาตึกแบน อะไรเงี้ยตึกแบน <laughs> ตึกหรือก็แบนอ๋อ ที่เพราะบั๊กตึกมันบั๊กไงมันแต่เห็นผมเคยเห็นเนี่ยบั๊กป้ายโฆษณาแล้วโดนมาแล้วด้วย <laughs> ก็นี่ครับเห็นไหมฮะหากผู้ใดกระทำผิดในเกมครับแบบ ถาวรและปลดแบน50ทูได้ ครั้งเดียวนะ ได้แค่ครั้งเดียวนะจำไว้50ทูกระทำผิดกฎหมายในกลุ่มถูกลงโทษความผิด ก็จะเกิดขึ้นนะครับผมส่วนการแก้ Hard Walking ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นก็มาถามผมทีหลังก็ได้ผมจะสอนอย่างละเอียดครับผม เมื่อรู้กฎรู้อะไรเรียบร้อยแล้ว เปิดรายชื่อที่มาสมัคร ID เรียบร้อยแล้วรออัปเดตเสร็จซึ่งประมาณ ก็นานอยู่เหมือนกันครับ เสร็จแล้วคุณกดเข้าเกมเข้าไปครับอาจจะเจอผมก็ได้ผมเป็น friendly ครับผมไม่ต้องห่วงคุณอาจจะเป็นอะไรมายิงผมหรือเปล่า ครับก็อยากให้เล่นเกมสนุกเล่นเกมมีประโยชน์นะแล้วก็แบ่งแยกเวลาให้ถูกด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เรียนกันได้ใช่ไหมล่ะ อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจเรียนนะครับผมสวัสดีก็ MGD บ๊ายบายครับ IMR มีแค่นี้แหละสวัสดีครับ